เพื่อนๆ Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เรา มาคุยเรื่องพาชาวนาขายข้าวนะครับ นี่นะครับคือข้าวสารที่ชาวนาสีมานะครับ ก็ยังไม่มีใครเข้ามารับชมนะครับ สีมา เป็นถุงละ5กิโลนะครับเป็นข้าวอินทรีย์นะครับที่1เลยนะครับเดี๋ยวเราจะ ให้ท่านได้ชมว่าข้าวอินทรีย์ที่1เป็นยังไงมีแบบ ซ้อมมือนะครับแล้วก็แบบ ขาวข้าวขาวนะครับแต่เป็นข้าวอินทรีย์นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับคือจากการห่างหายของเราไปในช่วงหนึ่งที่เราก็มา เดินโครงการที่จะช่วยเหลือ ชาวนานะครับที่ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องราคาข้าวที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ นะครับ ว่า เราจะพอจะช่วยอะไรกันได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้าวกันนะครับที่จะ เอาจำหน่าย นะครับกับเพื่อนสมาชิกทุกคนทั่ว ไทยนะฮะ ก็จะมีระบบการจัดส่งนะครับแล้วก็คุยในเรื่องของราคาข้าวนะครับเป็นข้าว มีซ้อมมือและข้าวขาวนะครับเป็นที่หนึ่งนะครับเป็นข้าวอินทรีย์ เดี๋ยวเรามาดูข้าวอินทรีย์กันนะครับเดี๋ยวผมจะกลับหน้ากล้องดู ก็ติดขัดนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาณ นะ เรากลับกล้อง โอเค แพนกล้องก่อนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ จริงๆเราต้องการเรามีโอกาสที่จะสร้างสื่อ ตรงนี้แล้วก็ช่วยเหลือนะครับก็จริงเจตนาก็ของช่องก็เพื่อที่จะ มาช่วยเหลือ เพื่อนๆนะครับที่ได้รับผลกระทบต่างๆนะครับอันนี้คือข้าวอินทรีย์นะครับที่ชาวบ้านเขาทำมาเป็นถุงละ5กิโลนะครับเขากำหนดราคาของเขาเองมาแล้วนะครับเป็นข้าวอินทรีย์ที่1เดี๋ยวผมจะแกะให้ เพื่อนสมาชิกได้ชมกันนะครับอันนี้ข้าวขาวนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ข้าวซ้อมมือนะครับอินทรีย์ซ้อมมือ แผ่นตรงนี้หนึ่ง อยู่ประมาณนี้เดี๋ยว นะก็เป็นข้าวที่1นะครับในถุงละ5กิโลนะครับ กิโลละ28บาทนะครับเขากำหนดมากิโลละ20บาท28บาทนะครับไม่รวมค่าส่งนะครับไม่รวมค่าขนส่ง ก็ ข้าวอินทรีย์นี้นะครับก็จากการคุยกันแล้วนะครับเขามีอยู่ประมาณ5ตันนะครับ5ตัน กิโลละ28บาทไม่รวมส่งนะฮะ อันนี้ที่หนึ่งเลย ซ้อมมือ ข้าวซ้อมมือนะครับเดี๋ยว แกะได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะแกะให้ท่านชมกัน ก็จะเป็นอย่างนี้ อินทรีย์ซ้อมมือ นะครับ28บาทเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆนิดหนึ่ง โอ้โหลายเลย กล้องแพนไม่ถูก ใกล้ไป ครับทอง นี่นะครับข้าวอินทรีย์ส่วนข้าวขาวก็จะประมาณนี้นะครับ กล้องมัน ไม่ผ่าน อันนี้คือ ในรูปแบบของข้าวอินทรีย์นะครับที่หนึ่งซ้อมมือ28บาทแล้วก็ ข้าวขาวก็28บาทเช่นเดียวกันนะฮะเดี๋ยว อันนี้พาชาวนาขายข้าวเองเลยนะครับกำหนดราคาข้าวกันเองเลยนะครับ จากราคาข้าวปัจจุบันก็อยู่ประมาณ8บาทกว่าๆนะครับแถวจังหวัดสุรินทร์นะฮะ นี่คือข้าวหอมมะลิของสุรินทร์แท้เลยนะครับ ก็ลองมาดูกัน นี่นะครับ ที่หนึ่งนะครับ ถุงละ5โล กิโลละ28บาท ไม่ชัดมาก นี่ข้าวหอมมะลิของ สุรินทร์แท้เลยนะครับของชาวบ้านเลยแล้วก็สีเอามาแล้วก็มาขายกัน ก็เผื่อสมาชิกท่านใดสนใจก็ ทักมานะครับ เดี๋ยวเราชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ข้าวชุดนี้จะมีอยู่ข้าวอินทรีย์ชุดนี้จะมีอยู่ประมาณ5ตันนะฮะ ก็อยู่แค่5ตันเอง ในชุดของที่คุยกันเมื่อเช้ากับ ชาวนา นะครับ นี่เขาก็ไปสีแล้วมาจัดการก็ถือว่าเป็นชะตานะครับเพราะจริงๆผมกำหนดวันนี้ถ้าไม่เอาข้าวมาผมก็จะ ไม่คิดเรื่องนี้ที่จะ คิดเรื่องนี้นะครับแต่ เราได้อธิษฐานไปแล้วก็ เรื่องมันเกิดขึ้น จริงๆแล้วว่าโอเคได้ นะครับก็เลย จะ พาเพื่อนๆช่วยกันนะครับที่เป็นสื่อทางโซเชียลนะครับไม่ว่า จะเป็นของคุณโจ้สุรินทร์ทีวีนะครับเมื่อคืนเราก็ไปปรึกษากันเรื่องนี้เดี๋ยว เราก็จะมาเริ่มโครงการนี้กันนะครับช่วยชาวนาขายข้าวกันนะครับ กิโล28 บาทนะครับ ไม่รวมส่ง ก็สนใจก็ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการปิดการไลฟ์สดนะครับก็ จะเสียเวลาช่วงนี้ไม่มีข่าวสารเกี่ยวกับทางช่องก็จะเป็นลักษณะว่าเรามาเดินโครงการนี้ ดูนะครับมีการเข้าไปคุยกับชาวนานะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ทางช่องหรือผู้ทางช่องก็ไม่ได้บวกเพิ่มนะครับก็ชาวนาแจ้งราคามาเราก็ว่าราคากันตามนี้ไม่มีเพิ่มราคานะครับ28 บาทข้าวอินทรีย์ซ้อมมือแล้วก็ข้าวขาวนะครับ ที่หายไปก็เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เรื่องข้าวนี่แหละครับ ที่จะช่วยเหลือเพื่อนเกษตรกรชาวนา ในพื้นที่นะครับ นี่คือข้าวของคนสุรินทร์นะครับ ข้าวหอมมะลินะครับ ส่วนใครที่มีสื่อโซเชียลก็ช่วยกันได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับทำลักษณะนี้นะครับ แค่ เพื่อนสมาชิกสั่งมาเดี๋ยวเราจะบอกหมายเลขบัญชีไป แล้วก็โอนตังมาเราก็ส่งสินค้าให้นะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับการเข้ารับชมแล้วก็สำหรับการที่จะอุดหนุน สินค้าของเกษตรกรชาวนานะครับ คนละถุงสองถุงก็คงจะได้เป็นจำนวนไม่น้อยนะครับ ก็ขอบคุณครับ